ครับในวันนี้นะครับ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 นะครับ เวลา 6 โมงเช้านะครับ ทางชมรมอาสาสร้างโอกาสนะครับ ได้รับมอบหมายจากโครงการพระเมตตาสมเด็จย่าให้นำกองทุนยาไปมอบให้กับหมู่บ้านป่าไม้แดง ซึ่งอยู่ที่ตำบลกื้อช้างอำเภอแม่แตงครับ ซึ่งเป็นอยู่ถิ่นทุรกันดารครับผม ตอนนี้พวกเรากำลังจะออกเดินทางครับ เริ่มจากที่นี่ครับ หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับผม
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ชีพที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอสอหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทัน บนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ตรู่ก็ลืมตา ขึ้นมาดูตะวัน ว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้าสู่สดใส
ตรงไปแล้วก็ขึ้นดอยที่ไปเลย อบตติดกัน
โลกไม่มายา จะบ้าก็ในเมือง เรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกในความจริง คือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรือง มีเมฆา นภาตระงานสายทานที่ผ่านเมือง สายลม น้องเนืองสู่เขา เที่ยวตามใจปองท่องตามทางนี้ สุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่า มันในความจริง แต่ยิ่ ในตัวเรามีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร อีกทะเล ทั้งเฮทั้งกล่อมทั้งยอมเป็นเพื่อนใจ ต้นไม้สายคลองพี่น้องกัน
บ้านข้าอยู่บนดอย
เมฆหมอกลอยเต็มฟ้า
อยู่กลางพงพนา
อยู่ตามภาษาคนดอย
ข้าบ่รวยบ่จน
บ่เป็นคนสำออย
เกิดเป็นคนบนดอย
บ่ต้องคอยง้อใคร
บ้านสู่อยู่ในเมือง
มุงกระเบื้องสีใส
บ้านข้าอยู่กลางไพร
มุงด้วยใบตองตึง
สู่ซอบเพลงฝรั่ง
ข้าชอบฟังเสียงซึ้ง
เอาตึงตึงตะติดตึง คดีซึ่งก้องป่า บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสันผัดน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮา มีน้ำใจ
อันเนี้ยคือสัญลักษณ์อาสาของสร้างโอกาสของเรานะครับ มือผู้ให้กับมือผู้รับ เราดูเรื่องสุขภาพ การกีฬานะความสัมพันธ์กับชุมชน และ ช่วยมอบสิ่งของที่ขาดแคลนสำหรับพื้นที่ที่เขาขาดแคลนนะครับ
มาได้สไดนี่
โดยเราที่จะเป็นสื่อกลางจากผู้ให้สื่อใจถึงผู้รับครับ
ก็ ในฐานะผมเป็นคนที่ อยู่ในพื้นที่เนาะ ก็ขอขอบคุณโครงการเข้ามา แล้วก็ทางนี้ก็น้อมรับเพื่อผลประโยชน์ของชุมชนและหมู่บ้านตรงป่าไม้แดง ก็ว่าไปตามนั้น
ในส่วนนี้ก็ ทางเราก็คือ ได้นำมามอบให้ส่วนการบริหารจัดการเองนะครับ ก็อยากฝากท่านอาจารย์นะครับ แล้วก็ฝากคณะกรรมการหมู่บ้านช่วยบริหารจัดการต่อไปแบบให้ยั่งยืนครับ
ก็เนี่ย
เพราะว่าที่มาวันนี้คือเป็นตัวแทนครับ มา สืบสานเจตนารมณ์นะครับ พระปณิธานขององค์สมเด็จย่า
สมเด็จย่าครับ
ครับ ท่านมาจากสามัญชน แล้วก็เมื่อท่านได้อยู่ดำรงตำแหน่ง ท่านพยายามทุกอย่างที่จะช่วยให้วิถีชีวิตของประชาชนในใต้พระบารมีของท่านนะครับ ที่ท่านดูแลร่วมกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านได้แบ่งเบาภาระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการดูแลเรื่องสุขภาพของประชาชน โดยเฉพาะชุมชนที่ห่างไกลชุมชนผู้ยากไร้ครับ ก็นี่เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับ ที่เราได้สืบสานต่อเจตนารมณ์งานของพระองค์ท่านครับ ก็มีอะไรก็สามารถประสานงานไปได้ และทางเราก็ยินดีรับใช้ครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ครับผม
บนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสันผัดน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮามีน้ำใจ ถ้าสู่อยากกินข้าว สู่ต้องไปไถนา ถ้าสู่อยากกินปลา ก็ต้องไปหาในห้วย ถ้าสู่ปลูกดอกฝ้าย สู่ได้ใส่เสื้อสวย แต่ถ้าสู่อยากถูกหวย ก็เสียใจด้วยคน บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสันผัดน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮามี มีน้ำใจ
ไม่ห่วงคนหลังเลยอ่ะเวี่ยงเอาเวี่ยงเอาเลยโอ้โห ได้สูตรมันขึ้นหมดละ เหยียบเอาเหยียบเอาโอ้โห
ไม่ มันไม่ชินทาง
คนหลังเลย
พี่กดบอกว่า อุ้ย sorry อยู่ในรถ
ไปเลยครับ
อะไรค่ะ รถยักษ์
ให้อยู่ที่แต้มเนอะให้เวอร์ให้เวอร์อันนี้จาง สองคนอะ
พี่ขอลงรู้หน่อย
โอ้ย
ลงก่อนลงก่อน เราหดกันนะ
หายกันนะ
อาตมือบาจิโล อาตมือบาจิโล
เป็นท่าเป็นท่า
เป็นท่าบ้าง
เอ้ย
เอารอๆเป็นอีกเป็นอีกท่านี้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 
เอ๊ะเอ๊ะ เอาไว้ที่หน้าผากนี่ เออ
เราเพลงขอใจเธอแรกเบอร์โทร
แมนออก
แต่เบอร์นี้อย่าได้ยินเสียงใจบอกว่า ทั้งกำลังเข้าสู่บริการรับฝากว่าใจ โย ทะลุ
พอแล้วตัวเอากลับไป
<laughs>